ข้อ 87 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้วนะครับ ก็คือเราอยากจะวาดกราฟของฟังก์ชันต่อเนื่องที่สอดคล้องกับ 3 เงื่อนไขตรงนี้เนาะ ซึ่งถ้าเรามาดูทีละเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกบอกว่าเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ย diff ที่ -1 ที่ 1 แล้วก็ที่ 3 เนี่ยมีค่าเป็น 0 ไป ดังนั้นวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้ก็คือว่าเราจะวาดกราฟของฟังก์ชันของเรานะให้มีค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ 3 ค่าตรงนี้นะครับ เงื่อนไขที่ 2 บอกว่าเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ย diff 2ครั้งแล้วมากกว่า 0 ที่ 2 ช่วงตรงนี้ ซึ่งการ diff 2ครั้งมากกว่า 0 เนี่ยก็คือการที่ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเว้าบนนะครับงั้นตรงนี้เดี๋ยวผมขอวาดเส้นใหม่ดีๆนะ เราจะได้ว่าเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราตรงนี้เป็นฟังก์ชันเว้าบน จากลบ infinity ถึงลบ2แล้วก็จาก 4 เป็นต้นไปจะเป็นช่วงสีส้มตรงนี้นะครับ ส่วนเงื่อนไขสุดท้ายตรงนี้บอกว่าเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ย diff 2ครั้งแล้วเป็น 0 ที่ลบ2แล้วก็ที่ 2 นะครับ ซึ่งตรงนี้การที่ฟังก์ชันของเรา diff 2ครั้งแล้วเป็น0เนี่ยคิดง่ายๆ ก็คือการที่เราจะมีจุดเปลี่ยนเว้าที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนเว้านะ เราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยมีจุดเปลี่ยนเว้าที่ลบ2แล้วก็ที่ 2 แบบนี้ไปนะครับ ที่ 2 อีกค่าหนึ่งโอเค เราก็ลองมาวาดดูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราจะสามารถวาดกราฟที่สอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้ได้หลายแบบนะครับ เริ่มมาตรงนี้เราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชันเว้าบน ตรงช่วงแรกผมก็วาดแบบนี้ปลื้ดมาก่อน อยากให้ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนเว้าโอเค ก็เปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเว้าล่าง แล้วก็จะมีค่าต่ำสุดที่ลบ1แบบนี้ไปนะครับ ได้ว่าฟังก์ชันของเรามีค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ลบ1ตรงนี้เนาะ แล้วก็เราอยากจะให้ฟังก์ชันของเรามีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ลบ1ตรงนี้ผมก็วาดต่อไปได้เลย ฟังก์ชันของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ไป หรือแล้วก็มาถึง 2 ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีค่าสูงสุดสัมพัทธ์อีกค่าหนึ่งนะครับ ที่ 2 ตรงนี้เราอยากให้มันเป็นจุดเปลี่ยนเว้า เดิมตอนนี้มันเป็นฟังก์ชันเว้าล่างอยู่ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันเว้าบนไปเลยนะครับนะตรงนี้ผมก็จะวาดต่อไปเป็นกราฟที่มีฟังก์ชันเว้าบน แล้วก็มีจุดต่ำสุดที่ 3 แบบนี้ไปอ่ะโอเค ดังนั้นกราฟของฟังก์ชันสีดำที่เรามีตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับทุกเงื่อนไขที่โจทย์ต้องการนะครับ หรือตรงนี้ที่จริงแล้วถ้าใครจะหัวใสหน่อยเนี่ยเราจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือว่าเราอยากจะให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยเป็นฟังก์ชันเว้าบนจากลบ infinity ถึงลบ2แล้วก็หลังจาก 4 เป็นต้นไปตรงนี้เนาะ ดังนั้นผมก็วาดฟังก์ชันแบบนี้ได้นะ ฟังก์ชันของเราจะเป็นฟังก์ชันเว้าวนมาถึงลบ2ตรงนี้ แล้วก็ปรี๊ดเป็น0อย่างเดียวไปตลอดเลยจนถึง 4 แล้วก็เป็นฟังก์ชันเว้าบนอีกรอบนะครับ ฟังก์ชันข้างล่างตรงนี้ก็สอดคล้องกับทุกเงื่อนไขที่โจทย์มีตรงนี้เหมือนกันนะครับ ถ้าเราจะ diff ที่ลบ1ที่ 1 ที่ 3 ตรงนี้ก็จะเป็น0ไป เพราะมันเป็นฟังก์ชันเส้นตรงแบนราบอย่างเดียว แล้วก็ตรงนี้ diff 2รอบก็จะเป็น0ไปด้วยเหมือนกันเนาะ